เอาสวัสดีครับชาว gaming วันนี้ผม boysatogaming อยู่ที่ Epic war thrones อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตัวละครตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือเล่าปี่นะครับ ผู้นอบน้อมและถือคุณธรรม เราจะมาดู skill เขาในการรบว่ามันดีแค่ไหน ว่าแล้วไงเราก็ไปกันเลยดีสิ รออะไร เล่าปี่นะครับ ใน rate ความหายากของการ์ดนั้นเขาอยู่อันดับ10เลย อันดับ10เหรอ ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ เป็นขุนพลจกนะครับ ฝ่ายสนับสนุน ค่ากำลังในการลงกำลังพลของเขาคือ 8 นะครับ 8 นี่ก็คือค่อนข้างสูงนะครับ ต่ำกว่า 9 หน่อยเดียว ลงได้หลายทัพครับ ถือว่าเป็นสายสนับสนุนสายฮิวคนหนึ่งที่เก่งมากเลย เพราะว่ามี buff ลบล้างให้ทีม เมื่อเขาแลกการ์ดครับ จะได้การ์ดคุณธรรมหน้าที่นะครับ คุณภาพระดับ S skill ประเภท Active นะครับ skill ประเภท Active คือ skill ไล่ครับ มีอาจจะถูกเบรกได้ อัตราการออก 50% ครับ ใช้ได้ทั้ง 4 เหล่าทัพ เอฟเฟกต์คือรักษา buff นะครับ ศึกษาโดยใช้ขุนพลเอก การ์ด4ดาวครับ เพิ่มความก้าวหน้า 0.5.0 นะครับ ก็เกือบ 20 ใบ ฟื้น เอฟเฟกต์เขาคือฟื้นฟูกำลัง คนค่า 1% 85 ถึง 170% ได้รับผลจากปัญญา โอ้คือถ้าเล่าปี่อัพปัญญานี้ก็จะฮิวแรงขึ้นมาก ของขุนพลฝ่ายเราที่มีกำลังพลต่ำสุด อ๋อ และชำระล้างลบสถานะด้านลบของเป้าหมาย cooldown 10 วิ skill เขาเป็นประเภท active นะคือต้องไล่ ถ้าโดนเบรก โดนเงียบงันหรืออะไรพวกนี้ทำให้ไม่สามารถไล่ได้เหมือนกันนะ คุณสมบัติของเขาคือเขาจะฮิวตัวต่ำสุด ตัวที่มีพลังพลต่ำสุดครับ แล้วก็ลบไอ้ buff สถานะ ไอ้พวก มึนงงอะไรพวกนี้ครับเพราะเขาลบหมดเลย ดีนะ ผมถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ น่าใช้นะ ถ้าเอามาใส่ให้ตัว INT ก็สามารถ เข้ากับเป็นรักษาแล้วก็เป็น buff เป็นลบ buff ด้านลบของเป้าหมายไปเลยอ่ะ เจ๋งคุณภาพ S เรามาดู skill ติดตัวเขากันดีกว่า skill main หลักของเขานะครับ เมื่ออยู่ทัพหลัก เมตตาและขอบเขตนะครับ คุณภาพ S ประเภท M นะครับ main หลักใช้ได้ทั้ง4เหล่าทัพเลย อัตราการออกไม่มีครับ อัตราการออกไม่มีนี่ก็คือได้แน่นอน เพราะมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูกำลังพลต่อตนเองและขุนพล สหาย1คน อัตราการฟื้นฟูได้รับผลจากปัญญาอีกแล้ว และเพิ่มการหลบหลีก 30% เมื่อเปิดจะทำให้ damage ทั้งหมดไม่มีผล ต่อเนื่อง 10 วินาที cooldown 20 วิ ก็คือว่าเขาจะฮิวตนเองกับเพื่อนในทีมอ่ะ1คนนะครับ อัตราฟื้นฟูอ่ะได้ผลจากปัญญาด้วย ซึ่งมันสามารถแรงขึ้นมากเลย แล้วก็เพิ่มการหลบหลีก 30% ได้เฉพาะเขากับเพื่อนเขาเท่านั้นนะ อีกคนหนึ่งไม่ได้ ขุนพลรองอีกคนไม่น่าได้ หรือได้วะ มันไม่บอกอ่ะ อ๋อได้เหรอ ได้หรือเปล่าไม่ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปดูในรายงานศึกดีกว่า ดูในรายงานศึกมันน่าจะชัวร์กว่านะครับ เอาเรามาดู skill ติดตัวเขา skill ติดตัวเขาคือ เจ้าเหลี่ย ชื่อ <laughs> คุณภาพ S นะครับ เป็นบัญชาการ บัญชาการคือ มันจะไล่ออกก่อนเลยครับบัญชาการอะ skill ประเภทบัญชาการคือมันจะไล่ออกก่อนนะ อัตราออก 100% นะครับ ใช้ได้ทั้ง4เหล่าทัพ เอฟเฟกต์ 30 วินาทีแรกเพิ่ม damage พลังยุทธ 12.5 ถึง 25% ให้กับขุนพล เราที่มีพลังยุทธสูงสุดนะ แล้วทำให้ขุนพลฝ่ายเราทั้งหมดถูก damage น้อยลง ก็คือ 30 วินาทีแรก เป็น buff บัญชาการเนี่ยเป็น buff เริ่มต้นเลยอะ30 วินาทีแรก มันจะเพิ่ม damage ให้ขุนพล ฝ่ายเราอ่ะที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะพลังยุทธสูงสุดเนี่ย2คน อาจจะเป็นเราก็ได้หรืออาจจะเป็น ทัพรองของเราทั้งสองทัพก็ได้ แล้ว แต่มันจะได้แค่ให้แค่2คนครับ คืออีกคนหนึ่งไม่ได้ แต่พลังป้องกันน่ะที่ทำให้ damage ลดลงอ่ะ 12% ถึง 25% น่ะได้ทั้ง3คนนะครับ โอ้ แล้วทำไมพลังโจมตีมันไม่ให้หมดทุกคนวะ <laughs> เอาเหอะมันเป็น skill เขา <laughs> status ของเขานะครับ strength 97.7 บวก 1.70 ก็กลางๆนะครับ INT 119.2 บวก 1.90 ก็ ค่อนข้าง ก็กลางดีอ่ะกำลังกลางดี รัดเขานี่สูงนะรัดเขาสูงนะ 122.1 ครับบวก 2.10 defense 1.14 บวก 2.0 อันนี้มันกลางไปค่อนข้างสูงนะบวกตอนหลังนี่บวก 2.0 ถือว่าค่อนข้างสูงนะ speed เขากลางๆครับ 1.12 บวก 1.6 ก็กลางขึ้นซ่องสูง เสน่ห์ 131.9 โอ้บวก 2.5 เลยนะบวกสูงเลยทีเดียว ทหารก็ถือเป็นพลดาบนะครับ มี พลเท้าข่มโล่นะครับ ข่มพลทวนนะครับ ถือโล่นะครับข่มทวน เมื่อสู้กับพลทวนแล้วชนะทาง อันนี้คือเขามี skill effect ของเขามีเกาะเถาวัลย์ด้วยพลเท้า แหลมนะเนี่ย ทหารหมู่เป็นพลดาบข่มพลทวนใครอะพลทวนพลทวนเยอะนะ skin มีไหม โอ้ skin มีครับ skin เขา จางเลี่ยคุณธรรมนะครับจางเลี่ยคุณโอ้โห ยังกะชอปะอ่องนะ โอ้ชอปะอ่องมาเหรอ <laughs> เท่ดีเท่ดี พันธนาการมีไหม พันธนาการ มี2พันธนาการครับสาบานสวนดวงท้อ เปิดใช้กองทัพลงได้พร้อมกัน3คนก็มีเตียวหุยกับกวนอูนะครับสาบานสวนดวงท้อเนี่ย ทุก10วินาทีฟื้นฟูกำลังต่อขุนพลฝ่ายเราที่มีกำลังพลต่ำสุด อัตราการฟื้นฟู 30% ได้รับผลจากปัญญาของขุนพลหลัก ก็คือถ้าให้ขุน เล่าปี่เป็นขุนพลหลักนะครับ มันจะบัฟ พวกเราที่มีกำลังพลต่ำสุดฮะ อัตราฟื้นฟู 30% ได้รับผลจากปัญญาด้วย ก็คล้ายๆกิน skill ของมันเลยนะ แล้วถ้าเป็นกองกำลังสามก๊กอะ กองกำลังสามก๊กคือโจโฉกับซุนกวนนะครับ เมื่อเปิดใช้กองพลได้ครับพร้อมกัน3คนเพิ่ม status ทั้งหมดพลังยุทธปัญญาป้องกันและความเร็ว โจมตี10แต้ม10แต้มเหรอ ให้ขุนพลฝ่ายเราทั้งหมด10แต้มผมก็ดูไม่เยอะหรอกน่าจะเพิ่มสัก20แต้ม เพราะ3ตัวนี้หายากมากเลยนะ โจโฉเนี่ย เรทการหาเขาเป็นอันดับหนึ่งนะคือหายาก เล่าปี่นี่เป็นอันดับ10นะครับ ซุนกวนรู้สึกจะอันดับ4หรือเปล่า ใช่ซุนกวนอันดับ4โจโฉนี่เรทอันดับ1นะฮะที่ได้ยาก เราไปดู skill เขากันดีกว่า ค่าคำสั่งเขา8นะก็ถือว่าไม่สูงมาก ก็สูงนะ8เพราะสูงสุดมัน10 เนี่ยครับ เมื่อเริ่มเกมมาเนี่ย เล่าปี่จะเปิดใช้ skill เจ้าเสียนะครับ เจ้าเลี่ยนะ เจ้าเลี่ยเจ้าเสียวสอเสือ เจ้าเลี่ย เปิดใช้ skill บัญชาการ damage พลังยุทธ มันเพิ่ม มันจะให้ buff damage พลังยุทธเพิ่มขึ้น 12 ถึง 25% แก่ขุนพลหลักที่มีพลังยุทธสูงสุด แต่อันนี้มันเพิ่มแค่ 18% ก็กลางๆนะ ก็คือกวนอูมีพลังยุทธสูงสุด กับนายท่านนี่คือตัวผมเนี่ยมีพลังยุทธสูงสุด มันก็จะให้2ตัวนี้ แล้วมันจะเพิ่ม การป้องกันครับ การป้องกันกับทั้ง3ตัวเลย เนี่ย ป้องกัน damage นะครับ ป้องกันพลังยุทธ กับป้องกันปัญญาเนี่ย เพิ่มทั้ง3คนเลย เล่าปี่ปัญญาลดลงโจมตีนะ 18.06 เล่าปี่พลังยุทธโจมตีลดลง 18.06 ก็คือมันเพิ่ม buff ปัญญาป้องกันให้3คน แต่จะเพิ่ม damage โจมตีให้กับ2ขุนศึกของเราที่มี damage โจมพลังยุทธสูงสุดกับ2คน เมื่อเล่า เจ้าเลี่ยเนี่ยออกไปแล้วนะครับ ก็ถึง skill main หลักเขา skill main หลักเขาเมตตาไร้ขอบเขตนะ ฟื้นฟูกำลังตนเองและขุนพลสหาย โดยอัตราการฟื้นฟู ฟื้นฟูตนเองกับสหาย1คนนะ อัตราฟื้นฟูและก็ผลจากปัญญา และเพิ่ม การหลบหลีก 30% 30% ครับ 30% ในการเพิ่มเขา เมตตาไร้ขอบเขต นี่ไง ออกแล้ว เมตตาไร้ขอบเขต เล่าปี่ เปิดการใช้ skill ขุนพลหลัก เมตตาไร้ขอบเขต หลบหลีกที่ได้รับ 30% นะ ต่อเนื่อง 10 วิ ก็คือมันใช้วินาทีที่ 7 มันก็จะไปสิ้นสุดวินาทีที่ 17แล้วฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเขาเองกับทหารอีก1คน อันนี้เขาเพิ่มตัวเขาเองกับตัวผมนะครับเราก็เพิ่มหลบอีก 30% หลบอีก 30% มีผลไหม นายโท <coughs> ต่อเล่าปีเปิดการโจมตีทั่วไปเล่าปี หลบหลีก damage นี้ 30% นี่ก็หลบพ้นกันนะ นายโทโจมตีต่อนายท่านเปิดฉากโจมตีนี้นายท่านกำลังพลรับรวม32เอาทำไมผมหลบไม่พ้นวะ32 <laughs> ทำไมผมหลบไม่พ้น 30% โอ้โห เดี๋ยวมาดูมันถึงรอบที่ไหน รอบที่17นะครับรอบที่17เราจะดูกันนะว่ามันหายไปจริงเหรอ 30% 30% อ๋อนี่ไงรอบที่17ครับ นายท่านกับเล่าปีสถานะหลบหลีกหายไปแล้ว อย่างนี้เราก็ต้องรอ cooldown ใหม่เลยครับ cooldown มัน20วิ20วิก็คือว่า ถ้ามันไล่นาทีที่7ใช่ไหม มันก็จะไล่ทีได้ก็วินาทีที่27วินาทีที่27ไล่ไหม เนี่ย ไล่ครับเมตตาแล้วขอบเขตนะวินาที27กับบางคนฟื้นฟู หลบหลีกเพิ่ม 30% ถือเป็นตัว support ของที่เจ๋งเหมือนกันนะ แต่มันไม่ skill main หลักของมันเนี่ย ไม่ลบไอ้พวก skill มึนอะไรนะครับ skill มึน พวก skill สถานะไม่ลบนะครับ skill main หลักของมันไม่ลบ ยกเว้นจะแปลงเป็น skill อ่ะยกเว้นจะเอาตัวมันไปแลกเป็น skill อ่ะ คุณธรรมหน้าที่อ่ะ skill นั้นน่ะลบนะครับ อย่างน้อยเราก็สมควรจะมีมันสัก2ตัวเนาะ เอาไปแลก skill อันนึงแล้วก็มาใส่ให้ตัวมันนั่นแหละ โอ้โคตรหิวเลย <laughs> เพราะ skill main หลักของมันไม่ลบ แต่ skill ที่แลกจากการ์ดมันน่ะลบครับ ก็น่าใช้อยู่ แล้ว skill ติดตัวไอ้ เจ้าเลี่ยเนี่ย มัน buff แค่30วินาทีแรก ก็คือ30วินาทีแรก ถ้าหมดก็ไม่มีผลแล้ว แต่ก็ดีครับ buff damage เพิ่ม 12-25% ให้กับคนที่มีเอฟเฟกต์โจมตีสูงสุดนะฮะ2คน ก็เจ๋งอ่ะ ถือเป็นตัว สนับสนุนแถว2ที่ดี อยากได้ไหม ตัวนี้ผมเฉยๆนะ แต่ผมอยากได้การ์ดมัน <laughs> การ์ดมันเจ๋งกว่าตัวมันเองอีกนะ เพราะสามารถลบไอ้พวก skill มึนอะไรได้ แต่ถ้าเขาให้ก็เอาครับ เพราะเราชอบอยู่แล้ว <laughs> เล่าปี่ผมมีไหม ผมก็ยังไม่มีนะ ทีมผมก็ขาดเล่าปี่อยู่ตัวนึงครับตอนนี้ ก็ถ้าได้เล่าปี่มาก็สามารถลงทีมได้ น่าใช้อ่ะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เอา <laughs> ตอนนี้มันมีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาครับ แผนการครับ แผนการตอนนี้ใครไปรับกันยัง มันให้ใช้การ์ดนะครับ เข้าไปแลก skill เนี่ย ใช้การ์ด ขุนพลเอกครับ 4 ดาว เข้าไปแลก ปลอมตัวเป็นพืชสีเขียวว่าทำให้ศัตรูไม่พบเห็นตลอดต่อเนื่อง 12 ชั่วโมง มีพฤติกรรมใดจะยกเลิก สถานะปลอมตัว มีพฤติกรรมใดๆก็คือเดินนะครับ ขยับ แต่ถ้าเรายืนนิ่งๆอ่ะศัตรูจะไม่พบเห็นเรา ปลอมตัวหิมะ โอ้โห มีหลายปลอมตัวด้วยเนาะ ปลอมตัวทรายยังมีครับ ปลอมตัวทราย <laughs> ไปอยู่ในทรายเหรอ เอฟเฟกต์ที่2มันคืออะไร รอดจากปากเสือ ปล่อยแล้ว1ชั่วโมงจากสนามแรกต่อสู้ จนจบแล้วไม่ว่าแพ้หรือชนะ ขุนพลในกองทัพจะไม่ติดสถานะเจ็บหนัก อ้าว โอ้ยอย่างนี้ก็แหลมเลยสิ สถานะเจ็บหนักคือมันจะบาดเจ็บครับ มันจะบาดเจ็บประมาณ10 นาทีนะ มันจะบาดเจ็บประมาณ10นาที แต่ถ้าไม่มีสถานะเจ็บหนักนี่ เราก็สามารถออกรบได้ต่อเลย เมื่อเราดึงทหารกลับมานะ ก็เจ๋งอะ พายุสายฟ้า เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ของโลกใหญ่กองทัพ ต่อเนื่อง5วินาที เดินเร็วขึ้นครับ เดินเร็วขึ้น อากาศไม่มีผลใดๆนะครับ status ก็ไม่มีความต้องการ ขุนพลเอกนะครับ5ใบ เดินเร็วขึ้น5วินาที อย่างเราเดินไปหาศัตรูเนี่ย20วิมันก็ลดไป5วินาที เอ้ย ใช่เหรอ มันไม่ใช่5วินาทีนี่ อันนี้มันเดิน เร็วขึ้น ต่อเนื่อง5นาทีเลยเหรอ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของกองทัพ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของกองทัพก็คือเร็วขึ้นนะครับ ต่อเนื่อง5นาที แต่มันไม่ได้บอกว่าเร็วเท่าไหร่ อาจจะเร็ว ลดมาครึ่งหนึ่งว่ะ แบบ 300% เนี่ย แบบเรากดถอยทัพเนี่ย 300% อาจจะเป็นแนวนั้นก็ได้ มีอีกไหม ไม่มีเหรอ อ๋อ skill แรกมันใช้ rate ชื่อเสียงด้วยนะครับ ชื่อเสียงเลเวล1อันที่2คือ rate ชื่อเสียงเลเวล8นะครับ มาดูชื่อเสียงเลเวล10กันบ้าง จู่โจม10ทิศ ประเภทแผนการครับ รูปแบบตัวเอง กองทัพตนเอง อากาศไม่มีผลใดๆ ความต้องการขุนพลเอก5ดาว ขุนพลเอก5ใบนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขุนพลเอก5ดาว กองทัพซ่อนตัว ศัตรูไม่เห็นเมื่อพบกับศัตรูมีโอกาสซุ่มโจมตี เมื่อซุ่มโจมตีสำเร็จแล้วจะมีโอกาสเปิด skill Active เพิ่ม ต่อเนื่อง 12 ชั่วโมง การลงมือใดๆจะยกเลิกสภาวะดักซุ่ม ก็คือเหมือนพวกแนว assassin นะ เปิด เมื่อเราอยู่เฉยๆอ่ะ มันจะนิ่งเงียบ พอศัตรูเข้ามาหาเนี่ย เราจะมีโอกาสเปิด skill active เพิ่มขึ้น ต่อเนื่อง 12 ชั่วโมง มันไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะว่าโอกาสเปิด skill active เพิ่มขึ้นนะเท่าไหร่ แต่น่าจะเยอะ รอบตีเฉิงชาคืออะไร กองทัพพรางกาย รูปแบบตัวเอง กองทัพตนเอง กองทัพพรางกาย ศัตรูมองไม่เห็นต่อเนื่อง 5 นาที สามารถเดินทัพเคลื่อนที่ เคลื่อนไหวอื่นจะออกสถานะพรางกาย อ๋อ ก็คือเราอยู่เฉยๆศัตรูมองไม่เห็น ต่อเนื่องนะครับ 5 นาที ถ้าเลย 5 นาทีไปแล้วอาจจะมองเห็นก็ได้ อันนี้เขาไม่ได้บอก <laughs> ต่อเนื่อง 5 นาทีสามารถเดินทัพเคลื่อนไหว จะออกจากสถานะพรางกาย อ๋อ คือถ้าเคลื่อนไหวก็ออกจากสถานะพรางกาย ใครจะแลกไปใช้ไหม <laughs> เฮ้ย ตอนนี้แม่ทัพขุนพลเอกผมน้อยอ่ะ แล้วตอนนี้ใช้ทุกทัพเลยนะครับ ใช้ในการเปิด skill แลกอะไร ผมยังคงไม่แลกหรอก แต่ถ้าใครมีการ์ดเหลือๆก็แลกไปใช้ก็ดีนะ มันเป็นฟังก์ชันใหม่ที่ขึ้นมานะครับตอนนี้ แผนการ ตอนนี้หลายกิลก็พยายามเก็บเมืองครับ กำลังจะตีเข้าในแคว้นกัน วันนี้คงไม่มีการตีที่8ให้เห็นครับ เพราะบัคแมนนอนหลับไปแล้วตอนนี้ <laughs> วันนี้ผมกลับมาช้านะครับ ดึกมาก โอเค ยังไงวันนี้ผม ขอตัวไปก่อนนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงด้วยทุกคน สวัสดีครับ